สวัสดีครับ ผมนาย pottawat วานิชพิพัฒน์ รหัส 5310063200 วันนี้จะมาทำที่เสียบปากกาโดยใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับ สร้างชิ้นงานแบบ Part นะครับ สเก็ตแบบ Top Plane วาดวงกลมที่จุด Origin นะครับ ใช้ Smart Dimension กำหนดขนาดให้เป็น 100 นะครับ ยืดขนาดชิ้นงานออก 50 นะครับ ต่อมาไปที่ Top นะครับ สเก็ตสี่เหลี่ยมตรงกลางนะครับ ใช้ Smart Dimension กำหนดขนาด ให้แต่ละด้านเนี่ย 50 นะครับ ต่อมาก็ยืดขนาดชิ้นงานออก 50 เหมือนกันนะครับผม แล้วกลับไปดูที่ Top ครับ ต่อมาสเก็ตนะครับ ใช้ Center Line สร้างแกนสมมาตรก่อนปึ๊บ โอเค ต่อมาสร้างสเก็ตวงกลมนะครับ ใช้ Smart Dimension กำหนดขนาดให้วงกลมเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 10 นะครับ จุดนี้กับจุดนี้เนี่ยห่างกัน 40 นะครับผม ต่อมาเนี่ยเราจะใช้ Circular Sketch Pattern นะครับ สเก็ตออกมา เอา นี่เราคือการสเก็ตแบบ 2D นะครับ สร้างสัก 12 วง โอเค กดโอคลิกโอเคนะครับ ต่อมาใช้ Extrude Cut นะครับ ให้ลึกลงไป 30 โอเค เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาไปดูที่ Top ครับผม สร้างสเก็ตวงกลมก่อนที่ Top นะครับ เรามาสร้างด้านบนกันปึ๊บ โอเค ใช้ Smart Dimension กำหนดขนาดนะครับ ให้มีขนาด 10 ให้จุดนี้กับจุดนี้เนี่ยห่างกัน 10 เหมือนกัน และจุดนี้กับจุดนี้เนี่ยก็ห่างกัน 10 เหมือนกัน โอเคนะครับ ต่อมาเราใช้ Extrude Cut ก่อนเลยนะครับ ให้ลึกลงไป 50 เลย โอเค ต่อมาเนี่ยมาสร้างแกน axis นะครับ โดยใช้ two point ติ๊กจุดนี้กับจุดนี้ คลิกโอเค ต่อมาใช้ linear pattern นะครับปึ๊บ นี่คลิกที่เส้นนี้นะครับ แล้วก็ feature ดู pattern เนี่ย ให้คลิกวงกลมอันนี้ ให้ห่างกัน 30 นะครับ ด้านบน และ 2 วง นี้ก็ให้ห่างกัน 30 โอเค จะได้แบบนี้ นี่คือการใช้ pattern แบบ 3 มิตินะครับ คลิกโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ที่วางปากกา ที่เสียบปากกาครับ ขอบคุณครับ